แหมเรามาอยู่ที่ฮอกไกโดแล้วนะเนี่ย
Welcome to Hokkaido, 47. The Gamma Private Hospital
ที่นี่เป็นโรงแรมส่วนตัวนะครับแล้วก็เป็นโรง
provides cutting-edge medical treatment for the global elite, outside the law, if required.
พยาบาลของบริษัทกาม่านะฮะ แบบไม่ถูกกฎหมายด้วยนะ
Yamazaki has already arrived.
แล้วก็มีแก๊งยากุซ่าอยู่ ที่
You'll find her in her suite or roaming the restaurant and spa areas of the hospital.
อ๋อที่นี่ มันเป็นเหมือนกับ ทั้งโรงแรมทั้งสปาทั้งโรงพยาบาลนะโหมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลย
Sodas is scheduled to be put under soon. Let us make sure he stays that way.
เรามีเป้าหมาย2 คนนะครับจะมีคน ที่ผ่าตัดคนนึงแล้วก็เป็นหัวหน้าแก๊งยากูซ่านะ
Good luck, 47.
ว่าแต่ว่า ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ยนี่มัน ยูกาตะนี่หว่า โอไฮโอโกไซมัส ได้เวลาตื่นแล้วครับนายท่าน 47นี่นอนแช่เลยเนี่ย ดูไม่ออกเลย ลุกได้แล้ว ลุกไหม
Hello,
สวัสดีคุณริปเปอร์
Mr. Reaper. As part of the service here at Gamma,
ในฐานะของผู้ให้บริการบริษัทกาม่า
your personal robe has been outfitted with a radio frequency identification chip.
เราเปิดเพลงได้ทันทีเลยนะ เรามาดูห้องน้ำหน่อยซิเป็นยังไงบ้างแม่ ทรงผมเราก็ยังคงเท่เหมือนเดิมนะ โอเคทางนี้ เอ้ยออกมาจากห้องแล้วฮะ
No keycards are needed at Gamma.
โอ้ สวัสดีครับ
Greetings, sir.
ต้องมีคีย์การ์ดด้วยนะ โอ้ระวังด้วยโอ้ต้องขอโทษนะครับคุณลูกค้า เราเข้าไม่ได้นะฮะ
お元気です
โอกิงกิเดสกาสวัสดีจ้า ไปไม่ได้เลยเนี่ย แม่เดี๋ยวไปแช่ออนเซ็นซะหน่อยนะสบายๆตัว ตรงนี้มีซูชิบาร์นะ
Good evening, sir.
สวัสดีจ้า แม่แล้วเราเดินไปชิมอะไรสักหน่อยดีกว่านะ แม่บรรยากาศนี่มันดีจริงๆเลย โอ้โหแล้วโห ไม่ใช่แค่บรรยากาศดีอย่างเดียวมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะฮะโอ้โหสวยงาม ดูจากบรรยากาศแล้วเราน่าจะมีทางไปอยู่นะ เรามีอุปกรณ์อะไรบ้างแม่เราเจออุปกรณ์ช่างอีกแล้ว อุปกรณ์ช่างที่รักของเรา แต่ถือเอ้ยนี่มีทางให้ลงด้วย โอเค แล้วเราก็ปีนลงไปได้เลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเราปีนขึ้นมาได้ครับ นี่แน่เคเข้าหัว สลบไปฮะ โอเค ได้เวลาเปลี่ยนชุดจ้า แล้วเข้าไปในนี้นะ นี่เป็นห้องสตาฟนะเนี่ยแล้วก็มีพนักงานเต็มหมดเลยนะฮะ ตรงนี้เราได้กระป๋องน้ำมันหนึ่งนะฮะ เอ้ยนี่มัน เกมเต้นในตำนานนี่หว่า ว่าแต่ว่านายน่ะ ทำกระป๋องตก ลากศพไปเก็บ แล้วก็เปลี่ยนชุด เป็นซูชิแมน ได้เวลาไปทำซูชิแล้ว เขามาแอบคุยกันตรงนี้นะ เรามีแผนที่จะเข้าไปแทรกซึมด้านในนะครับโดยที่ เราต้องไปปลอมตัวเป็นคนขับเครื่องบินซะก่อนนะตอนนี้แต่ปัญหาคือว่า เราจะเข้าไปยังไงล่ะทีนี้ เรา ต้อง
Thanks, Nails.
เดินตาม เจ้าพ่อหนุ่มคนนี้ไปนะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องไปทำการเคกหัวเขาแล้วก็ ลากไปเปลี่ยนชุดนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องเข้าลงไป รอเขาด้านล่างนะครับ ได้ชุดเขามาแล้ว พร้อมกับอุปกรณ์ช่าง สุดคู่ใจ ตอนนี้เราก็เดินดูรอบๆก่อนเดี๋ยวเรารอ ไอหัวหน้าคนผ่าตัดนะครับ มาแล้วเหรอพ่อหนุ่ม ฉันต้องการยานะ โอเค คุณหมอตามมาทางนี้ครับ
Mr. Aviator?
Nails, I
โอเค
made another bill.
ตามมาเลย นำทางฉันไปหน่อย
The effect is waning.
This
อ๋อเอายามาแอบไว้ ตรงนี้ครับ
I'll show you where my stash is.
Hey, I get it.
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเลย
You're not an errand boy. Lead the way.
คุณหมอ
Help yourself.
คุณหมอ
Thanks, Nails.
คุณหมอเรียบร้อยคุณหมอ
Jesus!
สลบไป
Well done, 47.
ทำให้ดี 47
This should provide you with the means to get close to Soders.
ทำให้นาย เนี่ยสามารถเข้าไป ในห้องผ่าตัดได้แล้วนะตอนนี้ศพเต็มนะฮะ เข้าห้องผ่าตัดได้แล้วอย่างนั้นเหรอก็สบายสิฮะตอนนี้เราก็กลายเป็นคนเนียนแล้วนะฮะ โอเคลงไปทางนี้ได้ ขึ้นไปครับ ห้องผ่าตัดเราก็เข้าไปได้นี่หว่า อันนี้คืออะไรฮะ แกล้งนอนเป็นศพเหรอ <laughs> มีแกล้งนอนเป็นศพด้วยนะ ตลกดี
Hey, so
ทำอะไรกันเนี่ย
you're the curator's research aide, right?
เราจะไปกวนดีกว่านะครับตอน
Let me guess.
นี้
You want to know about the medical trial?
เราก็ได้จังหวะแล้วก็เพนนะฮะ
Oh, so it is true. The guy's had a mood-altering neurochip implanted in his brain.
เราจะผ่าตัดร่างกายนะครับกับสมองนะฮะแล้วก็หัวใจออกจากกัน
So how does it work? Does it work?
Sorry, you're just gonna have to wait for my research.
วิเตาไฟนี่น่าจะจัดการศพได้นะ ได้อุปกรณ์ชั้นดีมาแล้วนะ ตัวนี้เข้าไม่ได้ครับผม เดี๋ยวเราจะเอาไม้ตีฮะ
It's me. Are the final details in place? Oh, well, he was very handsomely rewarded. Not that he fully understood the rarity of the boy's magnificent heart, of course.
อ่าฮะ เดี๋ยวทำลาย
Oh, that goes without saying.
กล้องวงจรปิดก่อนนะครับ
I do still...
ทำลายเรียบร้อยจ้า เราจะบูล้างผลาญเลยนะทีนี้ เดี๋ยวเราลากศพมา โอเคเดี๋ยวเวลาเปลี่ยนชุดแล้ว
Locked up in the organ vault.
เนียนสุดๆเลยทีนี้ นี่แน่
Hey, stop that!
What have you done? Are you insane?
ตีเหล่าสลบจ้า โอเค เสร็จแล้วมันจะมีอีกห้องหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะ ลากศพไปเก็บก่อน ศพที่หนึ่ง อ่ะลากศพที่สองไป โอเค เราได้ชุดธรรมดานะครับผมเป็นหมอธรรมดานะฮะตอนนี้ พวกนี้แก๊งมันเยอะเหลือเกินนะครับเดี๋ยวเราจะบูล้างผ่านเข้าไป เราเจอปืนแล้วครับ
Yeah, you're right.
เออ เออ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  ยิงกระจกไปดูครับ โอเคเราจะบูล้างผ่านเข้าไปในแลบเลยนะ ศัตรูเพียบเลย
We're dealing
โอเคหมดไหม สวยงาม ด้านหลัง สวยงาม โอเคเคลียร์ ทางนี้ ตายไปครับ เราเข้ามาไม่ได้ครับเดี๋ยวเอาห้องนี้ดีกว่า นี่ไงเคลียร์ เจอเป้าหมายแล้วเราจัดการเรียบร้อย ได้เวลาครับ
Hospital Director Nakamura. Nakamura-san, please come to the operating theater. Start.
โอเค เนียนสุดๆเปลี่ยนเป็นชุดทหารเหมือนเดิมแล้วมันก็จับเราไม่ได้ละ ฮ่าฮ่าฮ่า สบายขึ้นนะเนี่ย เอ้ยแย่ละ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 เดี๋ยวโดนจับได้แน่เลย โอเค ยังนะยังนะ ยังนะโอเคไปครับ เหลือคุณยูกินะ ที่เราต้องจัดการนะครับ
I just want to check something.
ไม่มีอะไรครับผมมีอะไรเราสลบไป
Oh, what are you?
โอเค ในเวลาใช้ไอ้นี่เหมือนเดิมนะครับถือนี้ไปไม่มีใครจับได้ครับเป้าหมายอยู่นั่นนะ เป้าหมายอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล เป้าหมายอยู่นี่ ไม่มีใครเห็นเราใช่ไหม โอเคเพน หนี เร็ว
That's both targets down. Time to find an exit.
หนีเร็ว โอเค ไปได้ปะไปได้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  สลบจ้า ได้เวลา ไปแล้วครับผมหนีฮะ ได้เวลาหนีครับ ชูเครื่องบินเหมือนเดิมนะ แล้วก็เก็บปืนครับแล้วก็เดินออกไปเลย เนียนสุดๆ เนียนและไวด้วยนะ ได้เวลาเพ่นแล้วครับจัดการ2คนได้เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ ไปได้แล้วครับผม ถือว่าสนุกใช้ได้เลยนะ